สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MARKPRUET Channel นะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกคนมาทำฟอร์ม Login แบบนี้กันเลย ผมจะมีไฟล์ index dot H T M L แล้วก็ style dot C S S นะครับ เดี๋ยวจะขอกดปิดแท็บไปก่อน ที่ไฟล์ index เนี่ยผมก็จะพิมพ์เครื่องหมายตกใจแล้วก็ enter ตรง title เนี่ยก็จะตั้งชื่อว่า login อ่า ตรงนี้จะมี div ชื่อคลาสว่า login form เดี๋ยวผมจะทำการกด go live ข้างล่างก่อน ถ้าใครไม่มีเนี่ยก็ไปติดตั้งได้นะครับ live server แล้วก็จะมี form action ลบออก แล้วก็ img image image เราชื่อ avatar ขีดหนึ่งโอเค รูปมาแล้ว แล้วก็จะมี เอช หนึ่ง พิมพ์ว่า log in here แล้วก็จะมี tag label for username เขียนว่า username ต่อไปจะเป็น input input จะ type เป็น text แล้วก็จะมี ไอ ดี ด้วย username แล้วก็ placeholder enter your username ต่อไปก็จะมี label อีก label for password อันนี้จะเป็นของ password แล้วก็ input อันนี้จะเป็น type password แล้วก็ ไอ ดี เนี่ยเป็น password placeholder เขียนว่า enter your password และทีนี้ก็จะมี input อีกตัวหนึ่ง แต่เป็น type submit เอาไว้กด กดปุ่ม login value คือ login แล้วก็จะมี tag A เป็น link forgot password แล้วก็จะมี A อีกตัวหนึ่ง เขียนว่า don't have an account ยังไม่มี account ใช่ไหม ทีเนี้ยไอตัว for username ตรงเนี้ยกับ ไอ ดี username เนี่ยต้องตั้งชื่อให้เหมือนกันนะ เราใช้ for username ไอ ดี ต้องเป็น username นะ ทำไมอันนี้ถึงใช้ใช้เป็น label ทำไมผมไม่ใช้เป็นตัวอื่นเป็นเป็นพวก tag p อย่างเงี้ย เพราะว่าถ้าเป็น label เนี่ยสมมติเวลาเรามาคลิกแค่ตรงนี้ใช่ไหม ตรงตัวอ่าตัว label เนี่ยตัวตัวคำบรรยายเนี่ยกดปุ๊บ เห็นไหมครับว่ามันจะไฮไลท์ที่ที่ input เลย เนี่ยกดปุ๊บปุ๊บ อ่ะมันก็ไฮไลท์เลยปะถ้าเป็น tag p เนี่ยมันทำไม่ได้ ทีนี้เราก็จะมาสไตล์กันใน CSS อ่ะผมลืมลิงก์ ขอลิงก์สไตล์เข้ามาก่อน แล้วก็จะทำการ reset ให้ margin เนี่ยเป็นศูนย์แล้วก็ padding เป็นศูนย์ด้วย box sizing เป็น border box แล้วก็ body จะให้ฟอนต์เนี่ยเป็นเอ่อ sans serif แล้วก็ background เป็น light light sky blue อ่ามันก็จะเปลี่ยน ทีนี้ทุกคนจะเห็นว่าไอตัว username input เนี่ย เห็นปะว่ามันมันขึ้นมาต่อกัน ที่มันขึ้นมาต่อกันเนี่ย เพราะมันเป็น tag inline element มันคือแท็กที่เป็น inline element ฉะนั้นผมต้องการที่จะให้มันลงมาไม่ให้มันต่อกัน ผมก็จะต้องทำให้มันเป็น block element โดยผมจะเข้าถึง input แล้วก็ label แล้วก็ tag A ให้ display เป็น block อ่าเพราะค่าเก่าของมันเนี่ย มันเป็นแบบนี้ inline อันนี้คือค่า default ของมัน เห็นไหมว่ามันจะมาต่อกัน เราต้องการให้มันลงมาก็ทำเป็น display เป็น block แล้วทีนี้ผมก็จะเข้าถึง Login form ผมจะให้มี ความกว้างประมาณ สามร้อยยี่สิบ พิกเซล แล้วก็ height สี่ร้อยยี่สิบ พิกเซล background เป็นสีหวานๆหน่อย สีชมพู พิงค์ อ่ะ ขนาดมันก็จะประมาณนั้น แล้วก็ color สีข้อความ ให้มันเป็นสีนี้ อ่า ต่อไปผมก็ใช้ position position absolute เราใช้ position เพื่อที่ว่าเราจะสามารถที่จะ move move มันได้ แล้วผมก็จะทำการจัดกึ่งกลางให้ไอตัวไอกล่อง กล่องสีชมพูเนี้ยมันอยู่กึ่งกลางพอดีเลย เราก็จะทำแบบนี้ ให้ top ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ left ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะ transform translate อันนี้ก็ลบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แกน x แกน y ลบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า เห็นไหมครับว่ากล่องสีชมพูเนี่ย มันก็จะอยู่ตรงกลางพอดีเลย ต่อไปเข้าถึงรูปภาพ Login form img ผมจะให้รูปภาพมันมี width ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า แล้วก็จะให้ position เป็น absolute เพราะว่าเราต้องการที่จะเคลื่อนย้ายรูปภาพ ผมจะให้ top เป็นศูนย์ แล้วก็ left ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะ transform translate แกน x ลบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แกน y ก็ลบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ มันก็จะไปอยู่ตรงกลาง อ่า ตรงกลางทับกันละ เดี๋ยวผมจะอ่าให้ padding มันหน่อย padding บนล่างศูนย์ซ้ายขวา ยี่สิบ พิกเซล โอเค แล้วก็จะเข้าถึง เอช หนึ่ง เอช หนึ่ง ก็คือตัวนี้เลยตัว login ตัวใหญ่เนี่ย เอช หนึ่ง แล้วก็ให้มันมี margin top เจ็ดสิบ พิกเซล แล้วก็ให้มันอยู่ center ตรงกลาง font size สักยี่สิบเอ่อยี่สิบสองพิกเซลแล้วกัน อืม จะได้ไม่ใหญ่เกินไป แล้วก็จะเข้าถึง Login form label ตัว label เนี่ยคือตัวตรงนี้ username password อันเนี้ย label เราจะเข้าถึงมัน ก็ให้มี font weight อ่า เป็นฟอนต์ตัวหนา bold แล้วก็ margin top สามสิบ พิกเซล แล้วก็จะเข้าถึง Login form ตัว input บ้าง ผมจะให้มีความกว้าง เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยู ไอ ดี ที เอช ไม่ใช่ เอช ที อ่า มันก็จะขยายมาเต็มเลย แล้วก็ margin bottom ยี่สิบ พิกเซล ต่อไป เข้าถึงตัว log อ่า Login form แล้วก็ input ทีเนี้ยผมจะเข้าถึงไอตัว input ที่มันไม่ใช่ submit อันนี้คือเข้าถึง input ทั้งสองตัวนี้ input ของ username แล้วก็ input ของ password ทีเนี้ยผมจะทำยังไงโดยที่ไม่เอา input ที่เป็น submit ผมก็จะทำแบบนี้ แล้วก็ใส่ not ที่ไม่ใช่ type เป็น submit แบบนี้ แล้วก็จะให้ margin bottom ยี่สิบ พิกเซล border ลบ border ออก border เป็น none outline ก็ none แล้วก็ color ฟอนต์เป็นสีขาว แล้วก็ font size สิบหก พิกเซล background เป็น transparent แล้วก็มี border bottom border bottom สอง พิกเซล เป็นสีขาว แล้วก็จะให้ height มัน เป็น สี่สิบ พิกเซล height ของ input อ่า ต่อไปก็จะเป็นตัว submit กันบ้าง ตัวนี้ ตัว submit ก็ login form input type เท่ากับ submit เมื่อกี้เนี่ยคือ type ที่ไม่ใช่ submit นะ มี not แต่เนี้ยเป็น type submit แล้ว ผมก็จะให้ border เป็น none ลบ border ออก outline ก็ none แล้วก็ height สี่สิบ พิกเซล ความสูง background เอาเป็นสี สีเดิม สีอันนี้ แล้วก็ฟอนต์เป็นสีขาว font size สิบแปด พิกเซล แล้วก็ border radius ให้มันมีสัก ยี่สิบ พิกเซล มันก็จะมีความโค้งมน แล้วก็ให้ cursor เป็น pointer เวลาไปชี้จะได้เป็นรูปรูปนิ้ว แบบนี้นะครับ ต่อไปเราก็จะทำการ เวลาชี้เนี่ยให้มันมีลูกเล่นด้วยนิดนึง แล้วก็จะผมก็จะก๊อปอันนี้มา ก๊อป แล้วต่อด้วย hover เวลาไปชี้เนี่ยจะให้ background มันเปลี่ยนสีเป็นสีเหลือง แล้วก็ฟอนต์ก็เปลี่ยนสีเป็นสีดำ อ่า แบบนี้ อ่า เหมือนไอตัวแบทแมนเลยสี แล้วก็เข้าถึงแท็ก A ผมจะทำการลบเส้นใต้ออก text decoration เป็น none แล้วก็ให้มีฟอนต์สัก สิบสอง แล้วก็มี line height ความกว้างระหว่างบรรทัดเป็น ยี่สิบ พิกเซล แล้วก็ให้อยู่ตรงกลางด้วย text align center อ่า แล้วก็เวลาที่เรามาชี้เนี่ย ก็จะให้เปลี่ยนเหมือนกัน เพราะว่าเดี๋ยวงงว่าคลิกอันไหนวะ อ่าผมก็จะก๊อปอันนี้มา ก๊อป แล้วก็ใส่ hover color เนี่ยให้มันเปลี่ยนสี เป็นสี สามสามสาม อ่า โอเค ประมาณนี้ ทีนี้เนี่ย ผมอยากจะเปลี่ยนไอ้ตรง placeholder เนี่ย enter your username เนี่ย เป็นสีขาว ผมจะทำไง ผมก็จะทำแบบนี้ อ่า แล้วก็พิมพ์ placeholder ให้ color เนี่ย เป็นสีขาว โอเค แค่นี้เอง ลองขยายดูหน่อย อ่า มันก็จะประมาณนี้ สำหรับวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อย สวัสดีครับ